สวัสดีครับ
มา4,500ที่สำหรับการเริ่มต้นครับท่านครับเบาๆ
วันนี้มีเหรียญหลวงพ่อมุ่ยเข้ามา3เหรียญนะพี่นะ เป็นเหรียญทันตัว หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรูปไข่ ปี12นี่นะ ดูแบบไม่ต้องส่องจะง่ายกว่านะ ส่องแล้วจับกล้องลื่นนะจับยากอ่ะ อันนี้เป็นผิวไฟนะครับ ผิวไฟ
ที่สำหรับเริ่มต้นครับ 4,700 ครับน้องแบต 4,600 ครับผม
นี่นะครับ
ราคาเบาๆเลยนะครับ
ด้านข้างเหรียญซ้ายมือเรานะครับ จะมี
4,700 อยู่ตอนนี้
เนื้อ
น้องแบต 4,600 น้องแบตครับ
เหมือน เพเยออยู่หน่อยๆดูง่ายนะครับ ดูง่าย ดูตรงเนี้ย
พี่รถ
ใต้ยันนะฮะ ขอบเหรียญนะ จะเป็นเนื้อ
ครับพี่รถแซงมา
เหินขึ้นมานะ
800 บาท
เนื้อเหินขึ้นมา
ผมยังเหลือเลี่ยมทองอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวเล่นต่อเลยไหมครับทุกท่าน ผมเหลือเลี่ยมทอง
พระองค์นี้เป็นบล็อกแตกนะครับบล็อกแตกที่สังคตินะครับ
เนี่ยมันครบเซตไปเลยนะครับ
บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ นี่บล็อกแตกจะนิยมนะครับบล็อกแตกนิยม
นะครับนำมาที่
นี่เป็นผิว ผิวไฟครับ ตามซอกมีให้เห็นนะ พื้นเหรียญยังเห็นอยู่เยอะนะครับ
4,800 ไม่ค้าง
นี่จมูก
พี่รถใส่มาสิน้องแบตใส่มา 4,800
โด่งนะ แต่ว่าที่แตะนี่คือแตะจากบล็อกนิดหน่อยนะฮะ แบน ตัวหนังสือนี่ไม่มีล้มนะฮะ ไม่มีร่องรอยการผ่านการใช้มา
อันนี้เป็น
ตรงนี้ถือว่าสมบูรณ์นะ สมบูรณ์ทั้งผิวแล้วก็
ขอเขียนตรงนี้ก่อน
องค์พระนะครับ นี่มีเส้น
สวัสดีครับพี่สมใจลองนึกนะครับ
ตัวยัน
นะครับ28
นะถึงดอเด็กนะครับ เส้นแตก
สบายครับพี่รถเบาๆนะ
ตอนนี้ราคาก็
ผมมีหนึ่งองค์นะครับแต่ว่า
อยู่ที่ประมาณ
สวยเลยที่หยิบโชว์ให้ปิดไปแล้วนะเดี๋ยว
7-8 พันนะ สวยๆนะครับ 7-8 พัน
พุทธโคดมเสมา
7-8 พันบาทนะครับ แล้วแต่สภาพนะ สวยๆถึงหมื่นก็มีคนขายมาแล้วนะครับ แต่สวย
สวยเลยนะครับดูพระก่อนดูพระก่อนครับ เปิดประมูลครับ
แล้วนี่อีกองค์หนึ่งถ้าอีกองค์หนึ่งเป็นเลี่ยมเงินนะครับ เป็นเลี่ยมเงินบล็อกเดียวกันนะพี่นะบล็อกสังกติแตกเหมือนกัน
ทุกท่านครับโคดมเสมานะครับจริงถ้าราคาเบาๆเนี่ย
พระ
ราคาเบาๆเนี่ย
สวยนะพี่นะฮะสวยนี่แทบไม่ต้อง ลงกล้องอะไรมากเลยเนี่ย พื้นเหรียญเนี่ย
เพราะว่า
พื้นเหรียญเป็นเส้นเนี่ย
ก็ได้กำไรนะครับ
ตามซอกตัวหนังสือเนี่ยมีผิวไฟ
ถ้าพระเลี่ยมทองสวยๆ
ด้านหลังนะฮะ
บาทเนี่ย ทุกท่านก็ คิดดีครับว่ามันมีขายได้แน่ๆอยู่แล้ว
พื้นตามซอกมีผิวไฟให้ดูนะครับ
ใส่มา 4,400 เลยครับทุกท่านนี่ดูครับพี่รถกระโดดมาให้ครับ 4,400 ครับทุกท่าน เห็นไหม
กล้องไปจับ
ก่อนเลย 4,400 ทุกท่านอ่านดูมาดูมาดู มาดูมาดูมาดูนะครับนะโม พุทธายะเต็มนะไม่ขาดนะครับ นี่ไม่ขาดนะครับพี่น็อตนะฮะมาร้องเพลงคุยกันอยู่ได้นะครับผม พี่ซีหลังแตกเลย
ตัวหนังสือนะพี่นะคมกริบเป็นแท่ง
ทุกท่านครับ พี่โอรสกระโดดมาเลยพี่โอรสว่าเฮ้ยราคามันต้องกระโดดแล้ว น้องแบบ
อ่ะอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญปี 06
4,500 ขอบคุณพี่โอรสมากเลยกระโดดมาตรงนี้แหม
เหรียญปี 06
นะถ้าได้ก็ได้เลยครับผมถ้าได้ก็ได้เลยถ้าไม่ได้ก็ คือราคามันถึงอยู่แล้วนี่ดูซอกคอ คือถ้าได้ก็ได้เลยถ้าไม่ได้ก็
ตรงนี้สภาพใช้หน่อยนะพี่นะแต่สวยๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
พี่รถ กระโดดมาเลย
5,000-6,000 บาทนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าปี 06
พี่รถบอกว่า รอแจกตะกรุดไขว้สักที <laughs> พี่รถบอกจะได้รอแจกตะกรุดไขว้สักทีหนึ่งครับผมนะ ทางจมูกแก้วนี่เป็นตะก๊อกนะฮะ
อันนี้เป็นพระประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ
พี่บอกจะได้รอแจกตะกรุดไขว้กันนะครับผม
จะ มีร่องรอยการใช้มาหน่อยหนึ่ง
แจก 3 องค์เลยไหมครับดีไหมทุกท่านครับตะกรุดไขว้แจก3 องค์เลยดีไหม
ขอบตัดนะครับ
ผมกำลังหามุมเดี๋ยวทุกท่านผมกำลังหามุมสวยๆนี่ ตะกรุดไขว้แจก3 องค์เลยดีอ๋อผมบอกว่าผมจะแจกอะไร
พระช้ำมาหน่อยนะพี่นะ มองไม่ค่อยเห็นนะ
ผมบอกว่าผมจะแจกอะไร
กล้องไม่จับ กล้องไม่จับ
บอกผมจะแจกไอ้นี่ไม่ใช่เหรออ๋อปิดไปแล้วรายการแรกที่แรกคิดว่าไม่มีใครใส่ครับปิดตา ปิดตา โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งองค์นะครับทุกท่านนะถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งองค์นะครับ
ไม่มองฟันไม่เห็นนะพี่นะ
เกินหลักพัน
มองเฟืองแทบไม่เห็นเลย
คนนะครับ พี่รถก็4,700
แต่สภาพนี้นี่ผมก็รับมาประมาณ 3,000 นะครับเนี่ย
เอาไปเสี่ยงกระเป๋าไปหานะครับ อย่าคิดว่าเอาไปปล่อยแล้วจะหนักมือนะครับเพราะว่าเอาไปปล่อย
สภาพนี้นะ พระหลวงพ่อมุ่ยมีประสบการณ์ทุกรุ่นนะ มีประวัติ มีประสบการณ์ มีลงหนังสือ
เศรษฐกิจอย่างนี้เราซื้อไว้นะอุ่นมือ
หลายเล่มนะครับมีให้ค้นหาข้อมูลได้เยอะนะพี่นะ
เก็บไว้อุ่นมือแล้วก็
ใครมีพระเครื่อง
ต่อก็
สนใจจะปล่อยให้เช่า หรือจะขอแบ่งปัน หรือ
เราไป
จะ
ไม่
ส่งมาขายก็
ครับ
ติดต่อมาทางไลน์นะ หน้าช่อง YouTube นะครับ ไลน์ ID นะครับ acallvete นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ